มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ให้เราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ขอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาทุกคนมาเร็วมาเร็ว
ใครอยู่นี่เอง
ใส่เลยใส่เลยให้มันแตกนะ ใส่ทีละสีละอันทีละอัน เพื่อนๆชอบกินไข่เป็ดกันไหมแล้วกินเมนูไหนกันบ้างนะ แก้วเราต้องไปเด็ดดอกอัญชัน
เด็ดไปสองอัน
อุ้ยอยู่ในข้างในตรงนี้ อึ๊บ แค่นี้เอง
หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งดอก
ใส่ดอกไม้เพิ่ม
เพิ่มอีก
เพิ่มแล้วก็เพิ่มตามแรง
ว้ายพอใจดูดิน้ำมันเป็นสีนี้เลยอ่ะ
ๆน้ำเงินเลยอ่ะ ตะวันครับเอาไข่มาให้พี่โอ้
โอเคครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่แก้วจำใหญ่เลย
คลุกให้ตัวครับ
เสร็จแล้ว
เมนูไข่เป็ดแบบนี้ล่ะเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่า โอมเจ้าไข่เป็ดสีน้ำเงินจะทำตัวให้อร่อยแบบสุดๆไปเลยนะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าไข่เป็ดสีน้ำเงินจะกลายเป็นอะไร เฮ้ยฟ้า ดูสิทุกคน ต้องไปต้มก่อน โอเคตะวันก็ใส่ในน้ำมันเลยอุ๊ย วางเบาๆก็ไข่เต็ก
ได้ หมดแล้วหมด
คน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 
เฮ้ยออกแล้ว คนมันสีฟ้า
อ่าทุกคนใครอยากชิมมั่ง
เค็มเลย มันคือไข่เค็ม
ใช่แล้ว ไข่เค็มสีฟ้า จากดอกอัญชันไม่เคยเห็นกันใช่ไหม อ่ะสิมันเข้าไปได้ มันเข้ามาจากรูนะน้อง
มันเข้ามาตรงที่แตกตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรง
อืมจะมี
ตรงนี้ จุด
จุดจุดอันเล็กๆมันมีจุดจุด
ของเรา ของของเราก็มีจุดจุดอยู่
จุดจุดมันสามารถเข้าไปได้
อ่ะขอดูหน่อย เฮ้ยจริงๆด้วย
สีมันเข้าตรงรูเล็กๆ
สีฟ้า เฮ้ยนี่นี่นี่เจอรู มันมีฟองอากาศเล็กๆอยู่อ่ะฟองอากาศเล็กๆนิดเดียวอ่ะสีต้องเข้าไปรูนี้แน่เลย
ไข่เป็ดธรรมดากลายเป็นไข่เป็ดเค็มที่มีสีสวยๆแบบนี้ได้ไงเนี่ย
สวัสดี เราคือเอกบอย เห็นเปลือกเราสีขาวๆอย่างเงี้ย ลองทายสิว่ามีอะไรซ่อนอยู่ หมดเวลา ทาดา มีรูพรุนเล็กๆเยอะแยะเลย รูเล็กๆบนเปลือกไข่มีไว้ระบายอากาศ ให้ลูกเป็ดลูกไก่เบบีหายใจได้ยังไงล่ะ แล้วพอเอาไข่ไปทำไข่เค็ม คุณเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำเกลือ กับคุณน้ำสีฟ้าจากดอกอัญชัน ก็พากันเข้าไปในตัวพวกเราผ่านรูเล็กๆพวกนี้ได้ เอ็กบอยเลยกลายเป็นไข่เค็มสีฟ้าสุดจะเก๋กว่าใครแบบนี้ไงล่ะ
มีสีชมพูตรงนั้นด้วย
อุ้ยสวยอะ เด็ดเลยตะวัน
แต่ว่าระวังหนาม
เจอแล้วดอกสีแดง เนี่ย
เนี่ย จะโดน
เออ
ได้แล้ว
ถ้าใช้พวกนี้มาทำไข่เค็มสีอื่นๆจะทำได้ไหมนะ
นี่เธอต้องฉีกฉีกฉีกอันอันเล็กๆมันออก
ของพี่ได้สีเหลือง
ของของน้องได้สีชมพูของของหนูเขียว
เอาน้ำเทใส่ลงไป
อันนี้มันยังไปแห้งอยู่
เอาไป
ครับครับ
เราขอลงดู เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไปเสียมพูเลยอะพอใจ
พอใช้เป็นสีเหลืองแน่นอนเฮ้ยเป็นสีเหลือง โอเคจุ๋ม จะเปิดแก๊สแล้วนะ
ก็ได้
ตอกกระตอกกระตอก
หนูของหนูเป็นสีขาว
จึ๊บ
ว้ายแตกแล้ว
ไข่ขาวเป็นสีฟ้า
ยืดสิ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก ไข่ดาวเค็มก้อนมากกินคู่กับอะไรก็อร่อยเพื่อนๆลองดูสิรับรองติดใจแน่นอน
แถวบ้านเพื่อนๆมีกิจกรรมหรืออาชีพอะไรน่าสนใจที่นักวิทย์น้อยอย่างพวกเราได้ไปสนุกเล่นสนุกเรียนรู้บ้างส่งเรื่องมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคราวหน้าบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอาจจะไปเล่นสนุกกับวิทยาศาสตร์ที่บ้านเพื่อนๆก็ได้ไว้เจอกันนะ
มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก